หอมกระเทียม
สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคน เอฟ ซี ของอ้อมสีทุกคนนะคะเมื่อนี้อ้อมสีไปตลาดมาค่ะนี่อ้อมสีก็ได้แนวมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะคะมื้อนี้แม่อ้อมสีสิโชว์ฝีมือนะคะ ในการเฮ็ดน้ำยาขนมจีนให้อ้อมสีกินนะคะ เพราะว่ามื้อนี้อ้อมสีก็มาบ้านแฟนนะคะมื้อนี้แม่เราสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลานิลให้กินนะคะแซ่บๆเผ็ดๆค่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีแม่เฮ็ดกันค่ะว่าแม่สิเฮ็ดจั่งใดนะคะ ใส่อิหยังลงไปแน่ๆนะคะ
รับรองแซ่บ
เนอแซ่บค่ะพี่น้อ่ง
แซ บ
อันนี้ก็เป็นเครื่องส่วนผสมที่แม่เตรียมแม่นบ่จ้า
แม่นเกลือเด้อ อันนี้น้ำปลาร้าทำเอง
น้ำปลาร้า อุ้ยแม่ต้มเองนะจ้า
แม่ต้มเอง
นี่แม่ต้มเองจ้าพี่น้อง
อันนี้แม่ต้มเอง อันนี้ก็ส่วนของมัน
นี่ที่เด็ดแม่นบ่นี่แม่
ที่เด็ด อันนี้คือพริก พร
เออิ
ก
ใส่หน่อยเผ็ดหน่อยใส่หลายเผ็ดหลาย
แม
แซ่บ่
น อันนี้คือขิง
ขิงทรายบ้านเฮา
กระส่ายกระส่าย
เออกระชาย
ใช่อันนี้หอม
หอมแดง หอมแดงค่ะพี่น้อง
หอมแดงนะคะ เนี่ย
นี่ทาโดนบ่แม่
อีกสักครู่
นี่แม่ก็ได้ใส่ส่วนผสมลงไปหมดแล้วนะคะปลาแดกแม่ต้มเอง
จ้า นี่ต้มเองทำเอง
เออยางแสบยางนัวค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะขั้นตอนต่อไปแม่ที่ใส่หยังลงไปในหม้อค่ะ
เดี๋ยวรอให้หมอเดียดให้หมอเดียด
<laughs> เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดค่ะพี่น้องแม่ว่า <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่อ้อมสีทายแม่เฮ็ดกับข้าวแม่ก็สิเขินอายนิดหน่อยนะคะ พี่น้อง <laughs>
นี่คือขั้นตอนต่อไปบาดนี้หม้อเดือดเต็มที่แล้วสิได้เอาปลาลงบาดนี้ ปลาลง
ปลาดปลาตัวบางใหญ่ค่ะพี่น้อง ต่อไปได้แม่เขาใส่หยังอีก
ใส่ไก่
ใส่ไก่ลงไปค่ะ เพราะว่า
ใส่ไก่ลงไป
อ้อมอ้อมสีหาซื้อตีนไก่บ่ได้ค่ะ ก็เลยได้ไก่เป็นน่องขานะคะ นี่แม่ใส่ลงไปแล้วนะคะ
ปิดฝา
นี่แม่ปิดฝาหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปิดฝาเรียบร้อยแล
เดี๋ยวรอ้ให้
ว
น้ำเดือดไก่สุกปลาสุกเนาะแม่แม่ยี่ยับออกจากอ้อม
จ้า
เดี๋ยวรอให้ไก่สุกปลาสุกนะคะแม่นบ่แม่
แมน
เฮาก็สิตักขึ้นมาตำนะคะ
ตัก ตักขึ้นมาตำ
ตำให้เข้ากันค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิไปปรุงน้ำยาขนมจีนอีกรอบนึงนะคะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวมารอกันนะคะ พี่น้อง
เดี๋ยวรอซิมน้ำกันเด้อค่ะ
นี
อ่า
่
นี่อันขาดบ่ได้คือกระเทียม
<laughs> กระเทียมดิแม่
จ้ากระเทียม
อ่ะ ว้าวโอ้ยน้ำเดือดเป็นตาแซ่บคักพุ่นล่ะ
เนี่ย อุ้ยมันเป็นแต่แซ่บแต่พี่น้อง เดือด
เบิดเลยหมองหัว
<laughs> จักสิวางได้มัน <laughs>
ตักปลาติแม่
ได้แล้วจ้าตักปลาบาดนี้ มันสิได้แล้ว
ปาดหอมแต่แซ่บค่ะพี่น้องพูดน่ะปลาตัวบางใหญ่ค่ะวายวายวายลุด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 ว้าว
พูดน่ะ
ตัวใหญ่ค่ะค่ะ
นั่นนี่ไก่
ไก่
ไก่ไก่
วางโลดวางโลดแม่มันฮ้อน
นี่ก็ไก่เทิงไก่เทิงปลาเด้อพี่น้องเมื่อนี่มากินน้ำกันเมื่อนี่
อันนี้ก็กำลังตำเครื่องขนมจีนเด้อพี่น้องว้ายเป็นตาแซ่บหายพี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันได้ใส่เนื้อปลาเด้ค่ะ เดี๋ยวถ้าปลาเย็นก่อนเราสิมาแกะเนื้อปลาใส่ค่ะ
แต่ว่าทันได้ใส่ก็เป็นตาแซ่บแล้วเด้อพี่น้องอื้อหือ
ปลาตัวใหญ่เป็นตามันหายค่ะพี่น้องมือใครอยู่ปลานิลกลางบ่หลายเนาะแม่ตาแซ่บหายพี่น้อง หอม
ไก่เด้อบัดนี้เด้อเนี่ยอย่า
ตำติแม่ตำตำให้มันเข้ากัน
ตำบาดนี่ ตำให้มันเข้ากันเข้าเคียงบัดนี้เอาสูตรแม่มะลิเลย
แม่นสูตรแม่มะลิเลย
ผสมลงก่อน
อ๋อเอาน้ำต้มมันนี่ติแม่
เอาน้ำต้มมันลงก่อน
เออเอาน้ำต้มมันลงก่อนค่ะพี่น้อง แม่เราก็สิเอาเครื่องลง
เด้อขั้นตอนต่อไปเด้อบัดนี้เดี๋ยวเคียงลงบัดนี้เนี่ยเอาเครื่องลงคั่วก่อน
เนี่ยล้างโคกพร้อมพี่น้อง
หอมหอมก่อน
ล้างเอาความนัวมันก่อนพูดล่ะ
พู้นน่ะโอ้ยสูตรแม่ลีดแหมล้างเอาฮอดโคกพู้นน่ะอุ้ยอุ้ยเออ
เดือดแต่แซ่บแฮงพี่น้องแฮงเอามาขั่วแฮงหอม
ใส่หลาย
ปรุงหยังอีกบ่นี่แม่ใส่ผงชูรสติบ่เนี่ย
ผงนัว
ผงนัวโอ
ผงนัวค่ะผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่อีกจักหน่อยก่อนจั่งสิแซ่บเนี่ย
้ ว้ายอย่างนัวเด้อค่ะพี่น้องบัดเนี่ย
ใบมะกรูดค่ะใบมะกรูด
โรยลงไปบะสีสันแบบว่าสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง
อ่าได้กินแล้วบ้านนี้
อย่างแซ่บ
ส่วนแล้วเราก็สิเอาไปใส่หม้อ น้ำมันบาดนี้รวนให้สุกๆหอมๆอืม
อันนี้เราสามารถปรุงตามใจชอบเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนสิกินบ่คือกันนะคะ แต่ว่าครอบครัวของอ้อมสีกับแม่มะลีนี่กินคือกันค่ะ กินรสชาตินี้หมด
เนี่ย
เนี่ยอย่างนัวปะเนี่ย
จางนัวบาดนี้อุ้ยหอม
นี่ค่ะพี่น้อง
เนี่ย
ต่อไปแม่สิเฮ็ดหยังอีก
เอาน้ำต้มซุปใส่บัดเนี่ยเทลงใส่เลยสุกพอดีแล้ว
นี่ น้ำต้มซุปใส่ เนี่ย
เนี่ย
อย่างเข้มข้นค่ะพี่น้อง
อย่างเข้มข้นเลยบาดนี้
น้ำยาขนมจีนเฮาสิเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องเฮาสิได้กินแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวรอขั้นสุดท้ายเอาเดือดอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเดี๋ยว
เออทาเดียวดิ
พริกลงไป อ่ะใส่หอมลงไปสุดท้ายแล้ว
ตาแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง
แซ่บแห้งเด้อพี่น้องเบิ่งสิซิมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อืมเยี่ยม
เฮ้อน้ำลายแตกแล้ว
เยี่ยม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 
ไปแม่เฮากินกันมาเนี่ย
แซ่บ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 
นี่ค่ะน้ำยาสูตรแม่ลีเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแม่
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิมากินขนมจีนกันค่ะ นี่ขนมจีนอ้อมสิไปซื้อมายางงามเลยค่ะ บีบสดๆใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมากินขนมจีนกันนะคะ มาเลยค่ะ
ลุยเลยบาดเนี่ย
ลุยเลยเฮาแม่ ขนมจีน แม่เอาจังหัว
เอาสองหัวใหญ่ๆเลย
สองหัวใหญ่ๆ
พูน
นี่ค่ะพี่น้อง
เนี่ย อุ้ย ผักก็หลายอย่าง เทิงหอมเทิง เทิงหอมพุ่นน่ะผักซี่งามบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะอุ้ยผักซี่ก็งามหอมก็งาม
อ่ะ เดี๋ยวอ้อมตักก่อนเด้อ
บักถั่วก็มีหอมซี่
โอ้ยน้ำยาเข้มข้นหลายพี่น้องเบิ้ง
โอ้ย
ผู้หลานตาแสบบ่ค่ะ
นั่น
โอ้ยยางหอมๆแสบๆเลยค่ะ ลาดลงไปค่ะพี่น้อง มีหอดตอนไก่ค่ะ นี่เบิ้งขิงไส้โอ้สดๆเลย อ่ะแม่
แต่แนวเป็นตาแซ่บเบิ่งบุ้ยแม่สิตักเอาแม่สิตักน้ำใส่หลายๆ
ยางแซ่บ
เอ้ย
หอมแห้งค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินน้ำกันย่างแซ่บ คุณนะคะเบิ้งผักสดๆใหม่ๆเลยค่ะ อ้อมสีไปตลาดแต่เช้าค่ะจังสี่เลย สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
มาเด้อค่ะ
พี่น้องมาเด้อค่ะ มากินขนมจีนนะคะนี่
มาเด้อค่ะจวดน้ำกันค่ะ
ปานบุญค่ะเว้ย มาแม่กินเฮา ซิมกันเด้อบ่ทันได้ซิมอยู่ อืม แซ่บ
แม่ นั่งกันนะ
ขนาดเข้าปากคำแรกค่ะพี่น้องแซ่บแห้ง อ้อมสีมากอันนี้ค่ะพี่น้องเขาเอิ่นผักอย่างเนี้ย
เฮ้ยบักซี่
ผักซี่อ่ะอืมเมืองพี่น้อง ทำยังไงค่ะพี่น้อง อืม
นี่ผักซี่หอม มากิน คุยใส่คำใหญ่ๆมันจังสิแซ่บเพีย
เนาะก็
อืม
อืม มันนี่ก็ฮ้อนเอาแล้วแม่ ฝนสิตกบ่บ่ฮ้อนไปนี่
อากาศมันเราฝนจะตก
มีตอนไก่น้ำค่ะพี่น้องมึง มึงตอนไก่อ้อมสี
เอ๊ะกินคำใหญ่ๆจังซี่มันจังแซ่บ
อืม
อืม อืมแซ่บพี่น้อง นี่หน่วยบักพริกกัดใส่น้ำมันค่อยแซ่บ
อืม
อืมแซ่บอืม กัดใส่น้ำใส่ขนมเส้นคำใหญ่
แซ่บเนาะแม่ แต่น้ำยาก็สุดฤทธิ์แล้วแม่ อย่า
อืม ก็ อืม แซ่บหลาย
อืม
อืมผักชีลาว
อืมมันหากินได้แม่ตำไปแหละ
จ้า แล้วมันยังแซ่บ อย่าคำใหญ่เพียผักคำใหญ่
แซ่บเนาะแม่
อืมอืม
แต่ว่าฮ้อน
แซ่บหลาย
ฮ้อน เอาแดดแห้งแห้ง อืม
เนี่ยก็กินข้าวเที่ยงกับลูกสองคน
อืม
แต่เป็น
คนอื่นมาอยู่
แต่ แต่เป็นขนมเส้น
อืม โอ้ย
เมนูขนมจีนตอนเที่ยงมื้อนี้แซ่บหลายเยี่ยม
แซ่บแห้งแม่ เหงื่อแตกเบิด อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งฮ้อนพี่น้องเหงื่อแตก อืม แซ่บไหม คลิปนี้อ้อมสีกับแมลี่ลาไปก่อนนะจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าอ้อมสีกับแมลี่สิมาเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องได้ชมกันรอติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อมสีในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อ้อมสีนำถ้าพี่น้องท่านใดอยากให้แมลี่ เฮ็ดอีหยังให้กินนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวแมลี่สิโชว์ฝีมือให้เบิ่งนะคะว่าสิถูกใจพี่น้องบ่นะคะคลิปนี้อ้อมสีกับแมลี่ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย